ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม GODDESS of Victory NIKKE กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาชุดข้อมูลการต่อสู้ และการเลือกช่วงเวลาในการกดชุดข้อมูลการต่อสู้ ช่วงไหนให้คุ้มที่สุดงั้นก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok X Next Generation GODDESS of Victory NIKKE Ragnarok Tactics 2 Tower of Fantasy Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่เพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับชุดข้อมูลการต่อสู้นี้นะครับก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการอัพเลเวลของ NIKKE ก็เวลาเราจะอัปเกรดเลเวลของ NIKKE นะครับนอกจากเครดิตที่เราต้องใช้แล้วเนี่ยก็ต้องมีชุดข้อมูลด้วย ซึ่งชุดข้อมูลพวกนี้นะครับเราก็จะได้รับจาก Output Defense ตรงนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นระบบที่เขาจะนับเวลาก็แนวไอดอลนั่นแหละ <laughs> ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับก็สามารถมารับของรางวัลจากตรงนี้ได้ อย่างที่เห็นนะครับเขาก็จะมีชุดข้อมูลการต่อสู้ด้วย แต่อันนั้นเขาก็จะได้รับวัตถุดิบหลายอย่าง แต่ในส่วนของชุดข้อมูลการต่อสู้ เราจะได้แค่ชุดข้อมูลการต่อสู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ของอื่นๆเพิ่มเติมเนาะในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของรางวัลมากขึ้น ต้องขึ้นอยู่กับเลเวลการเคลียร์ stage ของเพื่อนๆนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเลเวลการเคลียร์ stage ไปขนาดไหน ในการที่เราจะเพิ่มเลเวลการเคลียร์ stage นะครับเราต้องไปผ่านด่าน ในส่วนของแคมเปญก่อน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระดับ normal นะครับทุกด่าน หรือจะเป็นในส่วนของระดับ hard เขาก็จะนับ stage ในการเพิ่มเลเวลให้เหมือนกัน ง่ายๆเลยก็คือเราต้องไปเคลียร์ทุกด่านนะครับเก็บมอนทุกตัว ซึ่งก็จะทำให้เลเวล stage ของเพื่อนๆเนี่ยมีเลเวลที่สูงมากขึ้นนั่นเองเสริมอีกอย่างนะครับในส่วนของชุดข้อมูลการต่อสู้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง มีเป็น 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง แต่ในส่วนของ 12 ชั่วโมงรู้สึกว่าผมกดใช้งานไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีแบบ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันสำหรับวิธีการหาเนี่ยชุดข้อมูลการต่อสู้เราจะได้รับจากนี่เลยครับ ARK ครับผมแล้วก็เลือกในส่วนของห้องจำลองนะครับการจำลองเนี่ยเราจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้นะ 1 2 3 ตามระดับความยากที่เราไหว ถ้าเป็นระดับความยาก 1 เนี่ยเวลาเราผ่านเคลียร์ห้อง A ก็จะได้รับ2นะครับห้อง B ก็จะได้รับอีก 2 ห้อง C ก็จะได้รับอีก 2 แต่ถ้าเป็นความยากระดับ 2 เนี่ยชุดข้อมูลเราก็จะได้รับทีละ3เลยนะครับเนี่ยทีละ3ทีละ3ถ้าเราเคลียร์หมดวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้รับ9นะครับแต่ถ้าเป็นระดับ 3 ชุดข้อมูลที่เราจะได้รับนะครับก็จะอยู่ที่ 4 กล่องนะครับต่อห้องห้องนี้ก็คือต้องเคลียร์ทั้งหมดนะครับมอนมีหลาย wave มากที่เราต้องสู้ วิธีต่อมาเนี่ยเราก็จะสามารถหาได้จากร้านค้า ในส่วนของร้านค้าทั่วไป เดี๋ยวผมกด refresh ให้ดูนะครับไม่รู้มีหรือเปล่านะอันนี้ไม่มีนะครับก็น่าจะต้องตามนั้นนะครับผมเวลานั้นในการ reset ร้านค้าในแต่ละวันเขาก็จะมีกล่องมาขาย อาจจะด้วยเพชรหรือด้วยเงิน ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงเรานะครับว่าเราจะได้แบบไหนเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับร้านค้า Union เนี่ยก็มีขายด้วยเช่นกันนะ อันนี้เราจะได้ถึง 10 กล่องเลย โดยใช้แต้ม Union นะครับแค่ 50 เท่านั้น ส่วนนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมตามช่วงเวลานะครับอย่างเช่นตอนนี้นี่เลย No Caller ID เราก็สามารถเข้าพื้นที่สงครามเพื่อไปฟาร์มหาชุดข้อมูลการต่อสู้ได้นะครับ อาจจะได้น้อยแต่ก็ได้มาเรื่อยๆ หรือว่าเราจะแลกจากร้านค้าตอนช่วงกิจกรรมก็ได้เหมือนกันก็มีให้นะ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับในการที่เราจะกดใช้งานชุดข้อมูลการต่อสู้เนี่ยเอาจริงๆก็อาจจะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ เราอาจจะดองไว้ก่อน รอ level stat ของเราเนี่ยสูงแล้วค่อยกดทีเดียว หรือว่าในช่วงนั้นนะครับเพื่อนๆขาดพลังนิดนึงในการผ่านด่าน อันนั้นค่อยกดก็ได้ แต่หลักๆเลยก็คือให้เน้นเราไปผ่านด่านมาก่อนนะครับแล้วค่อยมากดใช้งาน เพราะว่ายิ่งเราผ่านด่านไปเยอะเนี่ยเขาจะมีของรางวัลต่อนาทีนะครับที่เราจะได้รับ และยิ่งนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมด้วย เขาจะมีเอฟเฟกต์บทเรียนนะครับอยู่ที่ด่านหน้า ก็จะอยู่ในส่วนของห้องนี้เลยครับ สถาบันกลยุทธ์ อันเนี้ยเราก็ต้องทำการสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตามเงื่อนไขของเขาก่อน มันต้องขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันรับผงแก่นแท้เพิ่มขึ้น 15% นี่ไงเมื่อเราทำตามเงื่อนไขเสร็จเราก็จะได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมมาแบบนี้ทำให้เราเนี่ยได้รับชุดข้อมูลการต่อสู้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็อย่างตอนนี้นะครับผมเลเวลติดและสู้ด่านไม่ไหว เพราะว่าพลังในการผ่านด่านที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงมากขึ้นใช่ไหม ผมก็สามารถใช้ได้แล้วนะ จริงจะใช้ตอนไหนก็ได้นะ แต่ผมอยากใช้ตอนนี้แล้วนะครับ <laughs> หรือจะดองไว้รอใช้ตอนหลังๆก็ได้เหมือนกัน อันไหนดองได้ก็ดองไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบใช้ จริงๆ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะรีบดันพวกเหล่า NIKKE เนี่ยให้ขึ้นสู่เลเวล 90 นะครับ เพราะว่าในช่วง 89 มา 90 เนี่ยเขาน่าจะใช้อยู่ประมาณ 190,000 นะ แต่พอ 90 บวกแล้วนะครับเขาก็จะใช้ชุดข้อมูลในการอัพ1เวลเนี่ยอยู่ที่ 350,000 เลย โอ้บอกเลยว่าใช้เยอะมากกว่าเดิมเกือบเท่าตัวนะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ดองของไม่มีของมาเนี่ย ยากเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็รีบดันเหล่าเลเวลของ NIKKE ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปผ่านด่าน ถึงเวลานั้นถ้าดองได้ก็ค่อยดอง ถ้าดองไม่ได้ก็กดใช้งานไปนะครับ นี่แหละครับความเป็นจริงของสาย เย้ ผมอัพไป2เวลแล้วนะครับ มาดูกัน ทีมพลังตอนนี้เห็นไหมขึ้นมาอย่างเยอะนะครับ มีแค่2เวลอย่างเดียวเท่านั้นนะเนี่ยก็ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม GODDESS of Victory NIKKE ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย